สวัสดีครับไอ้
ไอ้ว่าสิมาใส่วัดบูดนะครับที่ผมทักมาถามนะว่าตอนเดียวหรือว่ามีราคาใดแหน่
วัดบูธ
แม่น
อ่ายูโรหาบ่ครับ
แม่นครับ
วัดบูธวัดบูธเดี๋ยวแจ้งราคาไอ้แล้วเนี่ย
มันมีแบบใดแหน่
เดี๋ยวผมพาไปดู
ครับผม นี่นี่นี่มันใส่ได้เบิดเลยแม่นบ่ครับ
ได้เบิร์ดครับได้เบิร์ด
อืม
นักแบบไหนขาวเข็มดำสามหากับมีครับ
อืม
เรามีน้ำกิมสมมานำเด้อ หกสิบแต่ว่าเป็นของหกสิบ
ไอ้มันต่างกันบ่ครับราคา
ราคา ซ้ำกันน่ะ
อืม
ครับ
เท่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
เช็คเบิ้งหมดพัน
ตัวตัวนี้ ตัวนี้มันไอ้โอ้ตัวนี้เนาะครับได้สามห้าเนาะผมอยากได้สามห้านะบ่บ่อยากได้พอห้าสิบหรอก
ครับ ขาเลือกเลือกได้ไอ้จะเป็นสีไทเทแบบแบบสีน้ำเงินก็ได้ครับ
เอาเอาเอา ผมอยากได้ไอ้ขาตัวนี้แต่ว่าให้มันเป็นหนาคือสีดำบ่ได้บ่ครับ
ได้ไอ้ได้
เออเอาเอาเลยครับ
โอเค
แม่นคือคือมาขาตัวนี้นะแต่ว่าไอ้อยากได้อันข้างในมันน่ะเป็นสีดำคือเทิงๆน่ะนะครับ
หาสามสิบห้าปอนด์หน่อย
ครับผม
นั่งรอข้างในเลยครับ
ครับผม
อ่านะครับพบกับผมนะครับทางฝ่ายมินิรีโวนะครับมา ติดตั้งวัดบูธนะครับเป็นวัดบูธ เห็นนะครับหนาดำเข้มทองรอๆนะครับอ่าเป็นหน้าสามสิบห้าปอนด์นะครับพร้อมขาไทที่ อ่าก็จะมีอุปกรณ์ มาให้ครบเซตเลยนะครับ หัวไฟเพิ่มเติมสามทางทองเหลืองนะครับ กับสายลมบูทนะครับสายลมบูทก็จะใส่เป็นสายซิลิโคนแบบนี้นะครับ อ่า หนาแน่นนะครับโอเคเดี๋ยวทำการประกอบแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาชม ชมเลยนะครับ อ่า เช็ดทำความสะอาดนิดนึง วัดบูธนะครับวัดบูธ งานรอๆนี่นะครับ เป็น หนาดำนะครับหนาดำเข็มทองลูกค้าเลือก แล้วก็เป็นขาวัดบูธดำ power coat นะครับอ่า เช็คงานก่อนเดี๋ยวส่งงานลูกค้านะครับกับประมาณนี้ครับสำหรับวัดบูธข้างล่างก็มี ให้เลือกหลายแบบนะครับ โอเคเดี๋ยวชมรอๆอ้าวทายเบิ้ง
เปิดไฟเลยวะ
อ่าโอเคนะครับ ไฟลูกค้าเลือกเป็นสีไฟไอบูนะครับ อาจจะ บ่ค่อยสว่างปานใดอ่า บ่แสบตานะครับผมโอเค อ่าเซฟที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรีโวติดตั้งวัดบูนะครับอ่าเดี๋ยวจะส่งงานลูกค้าเลยครับ กับประมาณนี้นะครับ สำหรับงานติดตั้งอุปกรณ์เสริมอะไรแต่งนะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับร้านนั้นอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผมโอเคเดี๋ยวส่งงานลูกค้านะครับโอเคครับผมครับ